วันนี้เจาะประเด็นกับพี่ตีว่ากันด้วยประเด็นของทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมมีความต่างกันอย่างไร สวัสดีครับวันนี้เจาะประเด็นกับพี่ตีว่ากันด้วยประเด็นของทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมมีความต่างกันอย่างไรจะอธิบายอย่างนี้ครับทาวน์เฮาส์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นการเรียกในเรื่องของอาคารพาณิชย์ผมขอใช้คำว่าทาวน์เฮาส์คืออาคารพาณิชย์เลยอาคารพาณิชย์เป็นอย่างไรถ้าเราสังเกตนะครับอาคารพาณิชย์เนี่ยรูปแบบมันจะเหมือนทาวน์โฮมแต่มีความต่างกันคือตัวอาคารพาณิชย์นั้นมักจะอยู่บริเวณริมถนนสังเกตได้เลยจะอยู่บริเวณริมถนนและอยู่ในย่านชุมชนเพราะว่าอาคารพาณิชย์ชื่อบอกอยู่แล้วครับทำขึ้นมาเพื่อการพาณิชย์แต่ว่าสามารถอยู่อาศัยได้หลายๆท่านก็คงจะคุ้นชินครับพูดง่ายๆว่าตึกแถวบริเวณริมถนนที่เราเห็นกันนั่นเองแล้วจริงๆแล้วมันต่างกันอย่างไรในเมื่อทาวน์โฮมก็เป็นแถวๆเหมือนกันให้สังเกตอย่างนี้ครับถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยบริเวณหน้าบ้านเนี่ยจะไม่มีรั้วส่วนทาวน์โฮมครับจะอยู่ลักษณะเป็นหมู่บ้านเข้าไปจะมีทางเข้าก่อนแล้วข้างในนะครับทุกหลังจะมีรั้วเปิดเข้าบ้านตัวเองทาวน์เฮาส์หรืออาคารพาณิชย์กับทาวน์โฮมข้อแตกต่างกันมีตรงนี้นั่นเองนั่นก็คือหน้าบ้านมีรั้วกับไม่มีรั้วจุดประสงค์ของการใช้คือใช้เพื่อการพาณิชย์และอยู่อาศัยส่วนในเรื่องของทาวน์โฮมนั้นเป็นในส่วนของการอยู่อาศัย 100% นั่นเองนะครับแล้วมีข้อแตกต่างอะไรกันอีกตรงนี้นะครับถ้าเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยโดยปกติธนาคารเนี่ยจะให้กู้ค่อนข้างยากกว่าทาวน์โฮมในเรื่องของอาคารพาณิชย์เนี่ยบางธนาคารไม่ปล่อยสินเชื่อด้วยนะครับแต่พี่ตีขอไม่เอ่ยแล้วกันนะครับว่าธนาคารไหนที่ไม่ให้กู้อาคารพาณิชย์แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะมีข้อหนึ่งที่เขาสามารถเอามาเลี่ยงได้ก็คืออาคารพาณิชย์เนี่ยถ้าสมมุติว่าบริเวณชั้นบนเนี่ย1ชั้นนะครับเรากั้นเป็นห้องนอนเนี่ยสามารถขอเป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยได้แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านโล่งๆเลยไม่ได้มีกั้นเป็นห้องนอนเนี่ยมันจะกลายเป็นกู้เพื่อการพาณิชย์นะครับดอกเบี้ยระยะเวลาผ่อนจะค่อนข้างพูดง่ายๆว่าผ่อนสั้นผ่อนเยอะดอกเบี้ยสูงกว่าแต่ถ้าเกิดว่าชั้นบนเนี่ยมีการกั้นห้องนอน1ห้องนะครับใช้เพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยได้เนี่ยมันจะกลายเป็นในส่วนของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับการกู้ก็จะเหมือนบ้านทั่วไปส่วนทาวน์โฮมนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับธนาคารชอบเพราะว่าเป็นลักษณะของทำขึ้นมาเพื่ออยู่อาศัยนั่นเองทาวน์โฮมเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างจากบ้านเดี่ยวข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องดูแลบริเวณพื้นที่รอบบ้านเยอะนะครับก็จะมีในส่วนของหน้าบ้านตัวเองนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็อยู่กันเป็นลักษณะของอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยถ้าเกิดเรามาเทียบกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีอาณาเขตบริเวณเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าถามว่า ทาวน์โฮมกับบ้านเดี่ยวอะไรดีกว่ากันก็อยู่ที่จุดประสงค์นะครับตรงนี้นะครับเราพูดถึงอาคารพาณิชย์กับทาวน์โฮมมีคนถามมาอย่างหนึ่งว่าประเด็นเนี้ยเราควรเลือกอะไรพี่ตีจะตอบแบบนี้ครับว่าถ้าเราจะเลือกระหว่างทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมเนี่ยดูที่จุดประสงค์เราก่อนว่าเราจะซื้อทาวน์เฮาส์นั้นมา ทำเป็นออฟฟิศไหมพูดง่ายๆว่าเราอาจจะมีธุรกิจทำด้านล่างแล้วตอนคืนนะครับก็เป็นที่พักอาศัยด้านบน อันเนี้ยทาวน์เฮาส์เหมาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจนะครับเราต้องการเพื่อซื้อเป็นที่อยู่อาศัยทาวน์โฮมก็จะเหมาะกว่าตอบโจทย์เรามากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราเลยครับว่าเราจะเลือกซื้อไปเพื่ออะไรสำหรับวันนี้ครับเจาะประเด็นกับพี่ตีคลิปแรกก็ขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในส่วนของช่อง YouTube Facebook และ TikTok ของพี่ตีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ